มาเล่นเกมกันเลย Mystery Mansion เย
ขอ อันนี้หน่อย้นะขอสเปรย์หน่อย
โอ้
เอาน้ำส้มมาลูก
ว้าว ดูฟัสซี่สิ
น้ำส้มอยู่ไหนคะ
อยู่นี่ครับ
เอา
อ้าว
เอาสเปรย์มาให้แม่หน่อย
ทุกคนทิ้งฉันหมดเลย
สเปรย์
โอ้ฮัลโหล มากันเลย ลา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  To win you must kill her. เหตุผลที่ไม่อยากจะไปทำภารกิจเดียว
อ่ะแม่มาแล้วเหรอ
ไม่มีอะไรเลยเนาะ
กับฟัสซี่เพราะอะไรเหรอ เพราะว่าพี่อะ เดี๋ยวกลัวว่าฟัสซี่จะสงสัยว่าพี่เป็นฆาตกรเนาะพี่ไม่ใช่ฆาตกรนะจากคลิปนี้ เนื้อหมูผักกาดขาวแล้วก็ ที่
ได้อะไรบ้างแม่
ปิด ขนม
แม่ต้มเมื่อกี้เนี่ยต้ม
ของแทนน่ะ
ที่ปิด
ของแทนแม่
ยำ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 อืมอร่อย
เออไก่กับหมูทอด
แล้วของแม่
ของแม่ก็ได้ต้มนะต้มจับฉ่าย
ครบ ครบไหม
ครบแล้วแม่ก็มากินต้มจับฉ่ายตั้งแต่ตอนเย็นกับข้าวมันไก่
อืม
พอละ
อย่าคิวนะ โอเค ไม่โดนคิว เจ็ดเธอทำได้ดี
มา
ใครมาเนี่ย
มากเจ็ด ดอนน่า
อีกร้านนึงไม่เคยกินไม่เอา ต้มต้มจับฉ่ายกะหล่ำ
โอเค จุกดูเคอยู่ตอนนี้
กะหล่ำพริกหอม คุณสีบอกวันศุกร์ขายนะ
ในเกมนี้ทำไมไม่เห็นคนจับตัวมาล่ะ
มาเหรอ
มาวันศุกร์ถ้าไม่ไปเที่ยวไหนก็มาตลาดนะ
ฮะ เออก็ไม่มีอะไรนี่ เออ มีพิรุธ
โอ้สูงเขาขายใช่ไหม
ฟัสซี่
ขาย
ฟัสซี่หนีใครอ่ะ อ้าว
พฤหัสศุกร์
ช่วยด้วย ไฟดับครับ ไฟดับ ช่วยผมด้วยครับ ไฟดับครับ ไฟดับ ปิดปิดเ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 ปิด ไม่เห็นจะมีใครมาเลยดิ ช่างเถอะ โอเค ฟัสซี่กับดุ๊กเป็น
Seven,
ฮะ
one,
Who kill who? หืม
อะไรไม่เสร็จ
ครับผม
Look in the look in the chat.
บิสตี้ เอ้า ยังไม่ทัน ไม่เป็นไร ตอนนี้บิสตี้กำลังจะโดนโหวต เพราะพวก นั้น อันนี้เจตฟัสซี่บิสตี้
โรงเรียนน้องกู๊ดเขาเรียนออนไลน์นะ
ดอนน่า
เพราะเขาเรียนไม่ทัน
ลุยส์กับจุก ตอนนี้เขาก็ นะคะ
พ่อ
No! Oh no! It's skip vote. Oh, skip vote
กูดขึ้นปสี่ปสามอยู่นี่
ทำไมเนี่ย โอเคนั้น
เรียนเร็วปีนึง
ฮะ
เขา เรียนเร็วปีหนึ่งต้องนู่นนะปสาม
ระเบิดโอ้ย the stupid ทาง ไม่นะ ระเบิด มันกำลังจะระเบิดแล้ว โอ้ไม่
เออใช่ปสามเซนก่อนกู๊ดไม่ใช่
อ้าว
อืม
กู๊ดก่อนเซนปสามเซนปสี่ แทนปหก
พี่ปาก็ สงสัยคงมห้าหรือเปล่า
สาวแล้ว
อันนี้คุยเรื่อง
หกมั้ง
ญาติเรานะจ๊ะ
หกมั้งเขาจะเอ็นแล้วอ่ะ
อันนี้คุยเรื่องกับพี่ๆน้องๆของฉันนะจ๊ะ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับคน โอเค
ทำคลิปอยู่มาคุยได้ไง
เจส ทำไงดีหวัดดีลุยส์ โอ้ น้ำหก เอ้า ใครทำน้ำหก หรือตาฝาด น่าจะตาฝาดนะ
วิกมันอยู่ในคอ
เออ
วิกมันหลุดเข้าไปในคอแม่ แม่ก็เอาวิกล้วงเข้าไปในจมูก
โอเค ตอนนี้ฉันก็
ตอนนี้วิกมันอยู่ในคอ
โอเค พี่จะไปหาคนที่โดดท่อ แน่นะว่าเป็นบิสตี้ อ้าว ไฟดับ วี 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 มันมีบิสตี้มีพิรุธจริงๆด้วย ใช่บิสตี้เปล่า ขอดูประวัติหน่อย อ้าว What? Oh. What's happening? โอเค งั้นโหวตบิสตี้ เหมือนเดิมนะ โอเค อะไร ฟังไม่ออกอ่ะ ฉันไม่เห็นบิสตี้นะ ไม่เห็นบิสตี้
Apa apa kenapa jika No, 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 no.
Oh,
Ow.
okay, let's try. It her? ใช่เขาเปล่าคน Oh no, what's happened? ไม่ใช่เขา ก็เห็นบิสตี้หายสาบสูญไปไหนแล้วก็ไม่รู้ คนหนึ่งอ่ะ อ่ะ พี่ว่า พี่ดูกล้องวงจรปิดก็ได้ ฉันคือ imposter และฉันจะทำลายคนที่ดูกล้องวงจรปิดสักก่อน และจะทุบเครื่องเปิดกล้องวงจรปิด <laughs> ไม่นะ เจ็ด ตั้งสติหน่อยเจ็ดตั้งสติ โอเค ไม่มีอ่ะ ดอนน่า พี่ไม่เห็นดอนน่านะ พี่ไม่เห็นดอนน่าจริงๆ ทำไมเจ้าของเกมถึงไม่ให้เอากล้องวงจรปิดเป็นหมื่นแสนอัน ทำไมตอนนี้เราไม่เห็นดอนน่าเลยนะครับทุกคน อ้าว
คนจะออกจากต่างจังหวัดวันนี้มั้งเนี่ย
ไฟดับ ไฟดับช่วยด้วย ไฟดับ
ดูรถมันหนาแน่น
โป๊ ในเกมนี้เขาไม่ใช้ไฟฉายเลยเหรอ
แต่ไม่ถึงแล้วเหรอ
ฟัสซี่ไม่ใช่ impostor นะ
ถึงแล้ว
อ้าว อ๋อ
แค่ไปเขียนที่นู่น
เฮ้ย พี่เริ่มสงสัยนะ
หยุดกันสามวันเนี่ย
เขาใส่ชุดนางรำ
ดูไปเที่ยวกันเนี่ย
หรือว่าเขาเป็นจระเข้
รวมเสาร์อาทิตย์ก็ห้า
หรือหนู
อืม
หรือจุก อ้าว
มันหยุดแต่ราชการ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอกชนไม่หยุด
ขอดูก่อน เออ ก็ไม่เห็นมีอะไรหยุดนี่
โรงเรียนประเทืองยังไม่หยุดเลย
เออก็ดีสิที่จริงนะฉันก็ว่าอย่างนั้นนะ ที่จริงจะบอกให้นะ โอเคนะ
And
คน
Up J up down.
ว่า
หืม
D D D D
อ๋อมีฉางแล้วนี่
โหวตใครอ่ะ
ฉางพลาสติก
ก็บอกว่ามีจุกบิสตี้อะ
ด้านสองทาง
จุก
D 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 D.
พูดภาษาอะไรกันเนี่ย
อ่ะลูกฟิวตื่นแล้วแหละ
ปิดปากค่ะ
ทำไม
เดินก็มานอนตรงหน้าประตูเลยปกติมันจะนอนในสุดนะ
อะไร
ไอ้ฟิล
ใช่
คุณเห็นได้ไง อ๋อ
ดูกล้อง
ไม่นะ อย่าโหวตฉัน อย่านะ อย่านะ
Ten mommy everything.
อ้าว Oopsies.
Wow,
Allah
this is a crazy.
You winner. I die. Eh. Ah! What's this happening? Ah! I don't like from me die. Get away, get away. Okay. Alright. บอกแล้ว ไฟมันดับอ่ะ โอเค ตอนนี้ไปดู
Me,
นาน
Donna walked away from the body.
เฮ้ย ลุย อย่าขอโทษ อย่าขอโทษ ไม่ ไม่ อือหือเป็นแต่ นี่เธอเห็นฉันเป็น thank you for watching เปล่า หรือเห็นเป็นช่องอื่น ต้องทำดูแล้วละ โอ้ <laughs> ฉันจะมีอะไรมาบอกนะ <laughs> หรือไม่คลิปหน้า ต้องอะไรผิดแปลกๆปลอมๆ <laughs>
Vote, dude.
โอ้
Vote.
โอ้
Die. Please,
เฮ้ย
vote.
โหวตสิ ดอนน่า หรือฟัสซี่ ลืม
Bruh.
ดอนน่า อ้ายไม่โหวตดอนน่าล่ะ <laughs> ลุยส์ อืม โอเค Oh sorry <laughs> โอเค
C B C my kill. And now kill and not kill and not kill.
บอกไว้ให้ นะ ตัวละครที่ชื่อหลุยส์
I'm so not kill.
เขาเป็นคนแบบ
I don't go sell I don't go sell
เป็นคนต่างประเทศอะ ตัวละครที่ชื่อหลุยส์เป็นคนต่างประเทศจริงๆนะ
you kill. Say goodbye, you,
แจ
you, you, you.
Oh Donna don't kill no Donna
You say no, say.
no Oh Fussy no โอเค ทุกคนไข่นะ Oh my gosh Donna so bad day.